สวัสดี พันกับเป็นช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็ประสบโชคครับพี่น้อง เอฟ ซี ถึงเวลาสมควรครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านคนสอบถามมาหลายรูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมา กินเต็มพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบนทั้งล่าง รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ งวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รูปแบบแนวทางที่ออกมาลักษณะแนวใด เป็นครับเป็นช่องต้องตามทีมงานเข้าไปครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายขวดละคนรอคอย บางวดบางหันคือเขาคักเขาเนี่ยแต่วันนี้มาลุ้นกันรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่แอดเองกับบ่ท่านได้เห็นแนวทางของเพิ่นคือกัน ว่าเพิ่นเขาก็มาฮอด มาลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมพี่น้อง เอฟ ซี เด้อไปกลับไปว่าไปจากกับอีหลาเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตามทีมงานไปครับ ดูท่านน้องเส้นหมี่พี่น้อง เอฟ ซี งวดประหันกินเต็ม แจกดังต่ำหลดพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง โคตรโพ่บักโม่บักแตง
ได้อยู่
เออ ก็มาเดินหลายงวดเลยเด้พี่น้องเนาะหลายงวดเลยเนาะ
ก็ ตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนสูตรมาใหม่นี่ก็เข้ามา เปลี่ยนสูตรมาสี่งวด
เออ
ก็เข้ามาแล้วสามงวดบ่ผ่านงวดหนึ่ง
มาผ่านงวดแรกว่ะ
งวดแรก งวดแรกนี่ที่เฮ็ดมานี่ งวดนั้นให้เด่นล่างสาม
อืม
จับเด่นจับหลักสิบหลักหน่วยมาใส่กันเนาะตัดไปตัดมา
เออ
เอาเด่นสาม งวดนั้นก็เลยออกสามสอง
อืม
จำได้ งวดต่อมานี่
<coughs>
งวดต่อมานี่บ่ผ่าน
เออ
งวดต่อมาหลักสิบหลุดหลักหน่วยผ่านมันออกสามแปด
อืม
ผ่านแต่หลักหน่วย
อืม
ที่นี่อ่างวดบางหัน งวดบางงวดก่อนงวดก่อนงวดก่อนหนึ่งสองสามสี่เออแม่นตัวสี่งวดเนาะ
เออ
อันงวดก่อนหันก็ให้สิบสี่กับสิบหก
เออมันออกของหนึ่ง
ล่างก็ออกหกหนึ่งแต่ว่ามันก็กลับกลับกัน
เออ
แต่ว่าก็อันนั้นอยู่กับก็เน้นก็ย้ำไว้อยู่ว่ากลับกลับเป็นตัวกันไว้เออเพื่อบางเทื่อมันหลุดเพราะว่ามันก็เคยอันนั้นไปเนาะเพราะว่ามันเป็นสูตร
ก็ เออ แต่บางวันนี้กินเต็มเลย
ทีนี้งวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกนี่ก็ เต็มเต็ม
ทั้งบนทั้งล่างไม่ลองกินยากักสากเออ
<laughs> เด่นสองให้เทั้งบนทั้งล่าง มีคนมาด่าเขาเด้ เพิ่นว่ามีมีคนมาด่า
ฮะ
อ่าเพิ่นว่าล่างนี่สองบ่มา
<laughs>
จับบ่ได้ยังได้เลขสองเพิ่นว่า
เออ
มีคนเด้มีคนด่าด่าเขาผ่านเฟซเลยล่ะ
สูตรไผ สูตรไผสูตรมัน
<laughs> ก็บอกว่าสูตรไผสูตรมันเขาก็บ่ได้ว่าสูตรเขามันมันดีหรือว่ามันมันเก่งกว่าผู้อื่น
อืม
แต่ความหมายคือ
อืม
อยากให้เข้าใจว่า มันไปตามสูตรสูตรมันขึ้นมาหนึ่งสองสามเขาก็เอาหนึ่งสองสาม
เออ เออ
แม่นบ่ล่ะเออ สูตรมาแบบใดก็ให้เบิ่งแบบนั้น เออ
สองหนึ่งมันเกินเลยพี่น้อง เอฟซี
แม่น
ทั้งบนทั้งล่าง
คันสว่าออกสองศูนย์ในแฮงสิคัก
เออ เอาตัวเน้นเลยดิ
แม่นบอกไว้อยู่ว่า แค่สองศูนย์กับสองสองคันมักสองหนึ่งก็เอาสองหนึ่งไว้นำ
เออ
เออว่าอาจารย์แหล่เราก็ได้เลขสองหนึ่งมาเนาะ
แมน
เออเราก็มักสองหนึ่งสองหนึ่งก็แม่อาจารย์แล้วแม่นถือ ลอตเตอรี่ ฮอดหน้าฮอดท้ายเนาะใบเดียวเนาะลงทุน
เออ
ลงทุนใบเดียว
เออ
ว่าซื้อสุดสองตัวแม่นบ่ซื้อสุด ซื้อเลขสุด
มันไปยังไงบุญไปถือทั้งบนทั้งในทั้งเลขหน้าเลขท้ายในใบเดียวกัน
<laughs> ได้ฮอดเลขหน้าได้ฮอดเลขท้ายสองหนึ่งแล้ว
เออ เออ
เออ แต่ว่าสองศูนย์นี่คันเสิว่าออกเป็นเลขไทยนี่ก็สิโว้ยบึ้มเลยล่ะ
งากะสักเลยดิ
เซาปล่อยฮอดเลขงวดนี่นะ <laughs> งวดถือถือหลายหลายเซาเซาเลยเซาปล่อยเลยนะ
<laughs> เออ <laughs> เออ
บ่เห็นฮอดสูตรไปซื้อ
วันนี้เดินปีกลับมาเดินแล้วพี่น้องซี่งวดซ้อนแล้วสุดแป๊บปั๊บสูตรใหม่มานี่
แม่น แม่น อันนี้งวดที่แล้วนี่เอาให้เบิ่ง
นี่พี่น้อง
เก้าหนึ่งสองเป็นหลักสิบเก้าหนึ่งสองเนาะเขาก็ให้เด่นไปอยู่ที่สอง
อ่า เออ
อะไรตัวอันนี้หลักหน่วย
อืม
ศูนย์หนึ่งสองสามหก
อ่า
ศูนย์หนึ่งสองสามหก
อืม
นี่งวดที่แล้วเพิ่นสองเก้าสองหกสองหกสองเก้าเก้าสองเก้าอย่างบุ
เออ
เออเลยว่าบ่มักบอกอยู่ว่านี่นี่เห็นบ่มันมีสองหกสองเก้าที่จับให้
เออ
บอกว่าอย่าไปเมืองมันมันเป็นเลขดัง
เออ
อย่าไปเบิ่งมันสองหกสองเก้าน่ะมันติดดับก็บอกอยู่ว่ามันติดดับมันติดดับตามสูตรของเฮานี่แหละ
เออ
ก็เลยให้แค่สองศูนย์กับสองสองหรือว่าสิติดสองหนึ่งไว้ก็ได้เออเพราะว่าอาจารย์แหล่แล้วก็ไปได้มาเนาะ
อื ม แม่น
เออนี่เขาก็บอกไว้อยู่ว่าเด่นสองเด้อให้เป็นเด่นสอง
อืม
ออกมาเขาก็จับให้แต่ว่ามันมาออกมาออกอยู่ที่สองหนึ่ง
เขาตกเขาตกกันจนบ่แม่นว่าตกกันดอกพี่น้องอยู่ในสูตรด้วยกันแต่ว่าหากบ่แม่นตัววงเขา
แม่น ในสูตร แต่ว่ามันหังหังว่าเป็นตัวเด่น
แม่นแม่น
ว่าเป็นตัวที่สิไปเน้นนะนะ
เออ กินเต็มเลยพี่น้องทั้ง
อันนี้เดี๋ยวเอาบนให้เบิ่งพร้อมแต่ว่า
นี่นี่นี่ที่เด็ด
แต่ว่ามื้อนี้ยังสิบ่ทันให้บนเพราะว่าบนทันละเฮ็ด
เออ
จะเอาแต่ล่างมาสู่เบิ่ง
ผมจะล้างมาก่อนไปหน่อยเอฟ
เอานี่ไปก่อน
ซี อันนี้ชุดบนงวดที่ผ่านมา
แม่นอันนี้ชุดบน
งัด
อยู่ที่ตัวเน้นเลยพอดีเลย
ขอตัวเน้นขอตัวว่องความนะ
ให้เน้น ให้เน้นศูนย์ศูนย์เจ็ดกับหกสาม
เออ
กลับมา
ขอตัวเน้นขอตัวว่องรอบที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างวันนี้
สำหรับงวดนี้มื้อนี้สิให้เป็นหลักสิบกับหลักหน่วยล่างไปก่อน
เออ
ยังพันละจับอีกประมาณเดี๋ยวสองสามมื้อเดี๋ยวจะมาจับคู่
เออ
สู่เมืองเพราะว่ากับพันละว่างได้เฮ็ดคือกันสูตรก็ได้
เออ
พันละว่างคือกัน
วันนี้เอาตัวเด่นป่ะ
แม่น
อ่ะพี่น้องเอฟ
อ่ะเป็นตัวหลักสิบล่าง
ซี อ่ะมาแล้วพี่น้อง
หนึ่งสองเก้าตามจริงก็เป็นเก้ามันก็เป็นเก้าหนึ่งสองละย่านสับสนกับงวดที่แล้ว
เออ
นี่งวดที่แล้วเฮ็ดออกมามันได้ตัวเดียวกัน
งวดที่แล้วนี่เจ้ อืม
อ่าทำออกมาได้ตัวเดียวกันเก้าหนึ่งสองหนึ่งสองเก้า
อืม
ตัวนี้เป็นหลักสิบเอาให้เทียบให้เบิ่ง
นี่พี่น้อง
ให้เทียบให้ดู
สองงวดที่ผ่านมาแล้วงวดนี้
แม่น
พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งมาถี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่รูปแบบแนวทาง
นี่ให้เบิ่ง
อืม
หนึ่งสองเก้าเป็นหลักสิบส่วนหลักหน่วยล่าง
อ่า
หลักหน่วยล่างเดี๋ยวจะเอาของงวดที่แล้วเทียบไปเบิ่งสิวาดตัว
อืม
หน่วยล่างหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้งวดนี้
อันนี้งวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี
สองมกรา
อืม
อันนี้งวดใหม่ อันนี้เป็นตัวเก่า
อืม
นี่เป็นตัวเก่า ถ้าท่านใดที่บ่มักหลักสิบ
อ่า
ท่านใดที่บ่ชอบหลักสิบ แต่ว่ามักหลักหน่วย
อืม
ก็เอาหลักสิบของท่านมามาลองจับคู่กับหลักหน่วยของเรา
มาประกบใส่กัน
แม่นแต่ถ้าท่านใดบ่มักหลักหน่วย
อืม
แต่ว่ามักหลักสิบนำเรา
อ่า
ก็ลองเอาหลักหน่วยมาจับกับหลักสิบของเขาก็ได้
อ่า
หรือถ้าท่านใดที่บ่ได้มีสูตรในใจอยากจะลองเอาของเขาไปจับเบิ่งก่อนก็ได้
อุ้ยจงใจเลยพี่น้องหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองเก้านี่
หนึ่งสองเก้า
กอดข้อกันหล่อมๆได้เลยพี่น้องงวดนี่
อาจจะกอดคอกันก็ได้
เออ
บ่รู้
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้งวดใหม่ก็ลองมาจับ
อันนี้หน่วยพี่น้อง หลัก อืม
แต่มันก็มีโตที่เฮามัก
เออ
แต่ว่าโตที่จับคู่นี่ยังบ่ได้จับเด้อนี่หน้ากระดาษยังว่างเปล่าอยู่
เออว่าจะจับกู
ยังบ่ทันได้ได้จับคู่ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบไปพิจารณาก่อน แต่ว่ามีมีโตที่สิฝากไว้ให้คิด
ก็ได้แหละ
อ่า ถ้าเด่นเอาเด่นตามสูตรเด่นสุดๆน่ะก็อาจสิบ่ตรงใจผู้ใดหลายๆคนดอก
อืม อืม
หนึ่งตัวเก่า
หนึ่งตัวเก่าดิ
หนึ่ง
โอ้
เป็นหนึ่งหลักสิบให้เป็นหนึ่งเออแต่สิเป็นหนึ่งใดสิเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
เออ
อันนี้ก็ขอไปเบิ่งก่อน อันนี้เว้าเว้าไว้ก่อนว่าเด่นเด่นหนึ่งเพราะว่าอยู่ในใจเด่นหนึ่งรองลงมาเป็นสอง
เออเออ อืม อืม
แต่ว่าอย่าไปจับที่สองเก้าเด้อ
อืม
ถ้าจะจับสองเก้านะให้เอาไปไว้บน
เออคือคือคือพี่น้องคือ
คันจะจับสองเก้าให้ไปไว้บน
อืม
อ่าแต่ว่าล่างนะสองเก้ามันติดดับ
อ
ให้เอาไปไว้บนอยู่ที่สองเก้าแต่ว่าอันนี้มันก็เลี้ยวเลี้ยวแต่เนาะอันเขาเอิ้นว่าสูตรไผสูตรมัน
ืม เออ อืม
ของเขาก็เป็นแบบนี้เป็นสูตรแบบนี้ให้เบิ่งอ่ะอีกเที่ยนึง
อ่ะ อีกท่านหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอครับพี่น้อง
สิบล่าง
เอฟ ซี รูปแบบแนวทางสิบล่างหนึ่งสองเก้า
แม่น
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหนึ่งสองเก้าเด้ออันนี้สิบล่างวันนี้ไปเบิ้งหน่วยพี่น้อง เอฟ ซี ไปจับใส่กันเบิ้งเทียบชนใส่กันเบิ้ง
อันนี้หลักหน่วย
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์จัดแล้วว่ะ
เดี๋ยวสิมาจับคู่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
อ่ะฝาก อ่ะ
มาจับคู่ล่างพร้อมกับอาจสิมาพร้อมจับคู่บนพร้อม
เออ
เออ อันนี้เขากับบ่รู้ว่าบ่ได้
ฝากไว้เป็นแนวทาง
แม่นฝากไว้เป็นแนวทางก่อน
ไปพิจารณาหามิโชคสมิหมานเสปีใหม่สายวิ่งบ่ผาดได้พี่น้องสายวิ่งจอบจอบจอบอีหลาเซนมีเพิ่นพี่น้องเอฟ
แม่นแล้วแต่ว่า
ซีสายวิ่ง
ขอฝากไว้นั่นแหละว่าเด่นหนึ่ง
อืม
ให้เด่นหนึ่งไว้ก่อน
อ่ะขอบคุณขอบคุณอีหลาเซนมีครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ฝากไว้หนึ่งตัวก่อนหนึ่งขอรอพี่น้องเอฟซี
หนึ่งอย่างก็ไปหาไว้ก่อนหนึ่งไว้ก่อน
ฮะ เจอกันใหม่พี่น้อง เอฟ ซี ผมก็นอเซนมีลาไปก่อนครับพี่น้องโชคดีมีชัยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ